สวัสดีครับเพื่อนๆผมโชคคนบ้านบ้านนะครับ วันนี้มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ว่าทำไมต้องคลุมโคนทุเรียน ของเรานี่นะครับ ลักษณะการคลุมโคนทุเรียนของกับผมนะครับ นี่ ก็คลุมไป รอบๆโคกของเราเลยนะครับ นี่ นะคลุมไปรอบๆเลยนะครับ นี่ รอบๆเลย วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีได้มา ทำคลิปตอบคำถามให้กับเพื่อนๆกันนะครับ หลังจากที่มีการสอบถามเข้ามาว่าการคลุมโคนทุเรียนเพื่อป้องกัน อะไรบ้าง และประโยชน์ที่ได้จากการคลุมโคนทุเรียน ของเรา การคลุมโคนทุเรียนก็เพื่อป้องกันการระเหย ของน้ำในดินรักษาอุณหภูมิ ให้คงที่ ไม่ต่ำหรือสูงอย่างรวดเร็ว ให้ร่มเงาเพื่อ ลดแสงแดดที่ส่องมายังผิวดิน นี่นะครับประโยชน์ของ การคลุมโคลนนะ วิธีการคลุมโคลนยังช่วยเก็บน้ำในดินไว้ ได้นานยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าแดดจะร้อนเพียงใดทุเรียนก็จะไม่เหี่ยวเฉานะถ้าเราคลุมโคลน ที่เหมาะสมนะครับ และความหนาที่พอดี ก็สามารถป้องกันแสงแดดได้นะครับ ทุเรียนของเราก็จะ ไม่เหี่ยวเฉานะนี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง ควบคุม ปริมาณของน้ำด้วยนะครับ ต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะ ส่วนวัสดุ ที่ ใช้ ในการคลุมดินนะครับ นิยมใช้ กันก็เป็นฟางข้าวนะครับ เศษใบไม้หญ้าแห้งหรือ เป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็หญ้าสด ที่เราตัด ก็ใช้ได้นะครับส่วนผมใช้ใบตองนะ แล้วก็ใบตะไคร้นะครับหรือว่าบางครั้งก็ผมจะใช้ทางมะพร้าวนะครับ เพราะว่าใบตองของผมเนี่ย มีเยอะนะเพราะผมปลูกกล้วย ไข่ด้วยนะครับเนี่ยก็เหลือจาก ตัดทิ้งก็นำมาใช้ได้นะจะเป็นใบตอง หรือว่าใบกล้วย เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้นะมันจะมี ใบตะไคร้นะของผม นี่นะครับเพื่อนๆนะ มีใบตะไคร้ด้วย นี่ใบตะไคร้เลยเห็นนะตะไคร้ก็ต้นเราตัดไปขายใบก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เหลือจาก ตัดต้นไปขายก็ใบมาคลุมดินไว้เพื่อใช้ประโยชน์ดีกว่านำไปทิ้ง นี่นะก็ มีทั้ง ใบตองหรือว่าใบกล้วย แล้วก็ มี ใบตะไคร้ ก็นำมาใส่โคนได้หมดนะเพื่อนนะ นี่ของผมก็ใส่ นู่นใส่ถึงโคนเลยนะ นี่ ก็ช่วย คลุมหญ้า แบบนี้นะนี่ หญ้าขึ้นแบบนี้ถ้าเราคลุมโคนก็ไม่สามารถที่จะ งอกขึ้นมาได้นะ นี่แต่ก็มีบ้างนะแต่ก็ไม่มาก ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งพอหญ้าตายหมดแล้วก็ แกวกออกแบบนี้ ออกมาหน่อยหนึ่งก็ประมาณนี้แกวกออกมา นี่นะออกแกวก แต่ถ้าแบบนี้ก็คุมไว้ก่อนไม่เป็นไร นี่นะ ไม่เป็นไร เพราะว่าของผมเนี่ยในสวนของผมผมจะ ฉีดไตรโคโดมา15 วันครั้งนะ เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าและก็โรค คอเน่านะครับที่โคนดินนะ ก็สามารถป้องกันได้ ก็ยังได้ผลดีอยู่ ถ้าเพื่อนๆจะคลุมโคนแบบนี้ถึงโคนชิดโคนแบบเหมือนของผมเมื่อสักครู่ที่ผม แนะนำให้นะ ก็สามารถทำได้นะแต่ว่าต้อง ฉีดไตรโคโดมาเพื่อ ป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ ก็คลุมแบบนี้ไป ทุกต้นนะครับของผม นี่ดูต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่คลุมไปเต็มโคนเลยนะครับตีโคกนะ ที่โคกที่เราทำก็คลุมไม่เต็มเลยนี่ก็จะ รักษาความชื้นได้ดี เก็บกักน้ำได้ดีเก็บกักปุ๋ยได้ด้วย นี่ ก็นำมาใส่ได้หมด พอคลุมไปนานๆสักพักเนี่ยก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย อินทรีย์ให้กับทุเรียนของเรา ได้ไปใช้เป็นอาหารได้เป็นธาตุอาหาร ในอนาคตนะครับ นี่ ดูต้น นี่ แล้วก็มีใบไม้ แห้ง จากที่อื่นนะ เอามาสามารถคลุมได้หมด นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ดู ก็ ผมก็นำมา คลุมหมด ทุกต้นนะของผมนะครับนี่ ก็ส่วนมากจะเป็นใบตอง แล้วก็ใบตะไคร้ วิธีการคลุมก็ไม่ยากครับ เอามา ใส่ ง่ายๆเพื่อนๆสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับการคลุมโคนก็ไม่ ยากอะไร มีวัสดุแค่มีวัสดุ เหลือใช้ แบบนี้ก็ มา คลุมโคนได้หมด นี่ ผมใบตองเยอะ นะครับดูยอด นะครับยอด นะครับกำลัง หางปลาทูนะพัฒนาเป็นหางปลาทู อย่างไรก็ตามข้อมูลทางวิชาการพบว่าการ มีเศษซากพืชหรืออินทรีย์วัตถุปกคลุม ใต้ทรงพุ่มทุเรียน ก็จะรักษาระบบ นิเวศ ของสิ่งมีชีวิต ในดินช่วยการทำงานของจุลินทรีย์มีประโยชน์ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินทำให้รากพืชแตกขยายขึ้น มาด้านบนพื้นดินนะครับ นี่ ก็ มีการยืนยันทางนักวิชาการนะครับว่าการคลุมโคลนนี่มีประโยชน์ แน่นอนนะครับไม่มี ผลเสียอาจจะมีบ้างแต่เล็กน้อย เพราะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งผลดีและผลเสีย อยู่ที่ว่า จะมีมากหรือน้อยแค่นั้นเอง แต่การคลุมโคลนนักวิชาการก็ได้กล่าวว่า มีประโยชน์มากกว่า ผลเสีย ก็แนะนำเลยนะครับนี่ ถ้า ท่านสมาชิก ลองคลุมโคลนแบบผมดูนะครับแบบนี้ ก็จะรักษาความชื้น ให้ทุเรียนของเรานะควบคุมปริมาณความชื้น ให้อยู่ในเกณฑ์สม่ำเสมอนะ ไม่ สูงเกิน หรือต่ำเกิน อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะถ้าสูงเกินหรือต่ำเกินอย่างรวดเร็วเนี่ยต้นทุเรียนของเราก็จะปรับตัวไม่ทันนะครับ อาจจะเป็นใบเหลือง แล้วก็ใบร่วง ได้นะครับในอนาคตนะ หากอุณหภูมิไม่คงที่ไม่เสถียรนะ หรือบ้านๆเขาเรียก ขึ้นลง อย่างรวดเร็ว นี่นะถ้าคลุมดินไว้ก็จะควบคุม การ ขึ้นรวดเร็วหรือ ต่ำเร็วของอุณหภูมิ ดินของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ